เห็นไหม กองท่วมหัวแล้ว <laughs> กองท่วมหัวเลยเพื่อนๆดู ก้านอวบๆเลยจ้ะเนี่ย เขาก็จะประมาณนี้ ให้ดูให้เพื่อนๆดูใกล้ๆไง เดี๋ยวจะมองไม่เห็นกัน อันนี้จอยก็เช็ดละ จอยก็จะผึ่งไว้บนตรงนี้ละจ้ะ เอาใบไหนด่างๆออก ก้านมันจะกรอบหวานมาก รสชาติมันอร่อยกว่าผักเสี้ยนบ้านเรานะเพื่อนๆนะ เพราะว่าผักเสี้ยนบ้านเราอ่ะ มันจะเหนียวนะ แต่ผักเสี้ยนฝรั่งเนี่ย Garlic ไม้เนี่ย มันจะกรอบจะกรอบหวานกลิ่นกระเทียมจะกลิ่นหอมของกระเทียมอ่อนๆนะจ๊ะ ไม่ไม่กลิ่นแรงเหมือนเอกระเทียมป่าที่ว่าจอยพาไปดูเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน จอยจะมาเก็บผักเสี้ยนฝรั่งเพื่อนๆ แถวนี้แหละ จอยจะเก็บ เอาไปดองจะผักเสี้ยนฝรั่ง มันเป็นวัชพืชนะเพื่อนๆนะ เป็นวัชพืชฝรั่งเขา เขาไม่กินกันจ้ะ มันเก็บไปเนี่ยมันก็ ลามเหมือนเดิมจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันมีเมล็ดเนาะ มันสามารถลามไปทั่วเนี่ย เดี๋ยวจอยจะเข้าไปเก็บจ้ะ เยอะมาก มันเป็นวัชพืช ไม่ต้องกลัวว่าเขาห่วงค่ะ เขาไม่ห่วงกันจ้ะ มันลาม มันงอก มันลามไปทั่ว จอยก็จะเก็บ เอาไปทำอาหารจ้ะ มันเป็นใบแบบอย่างนี้นะเพื่อนๆ นี่จ้ะ มันเก็บค่อนข้างลำบาก มันอยู่ในตรงพุ่มไม้อะจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจอยเก็บยังไง ถึงบ้านเดี๋ยวจอยจะให้ดูเนาะ เนี่ยจ้ะ ฝรั่งเขาเห็นเราเก็บมันก็จะรู้สึกแบบมองแปลกๆนะเพื่อนๆ แต่ตรงนี้มันติดกับเขตโรงเรียนจอยไง โรงเรียนที่จอยทำงานอยู่อะ โรงเรียนเด็กเล็กจ้ะ มันก็จะปลอดภัยจาก หมาจากอะไรหน่อย เพราะว่าเด็ก เขาไม่มามาวิ่งมาฉี่แถวนี้หรอกเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นสนามเนาะ เนี่ยจ้ะ จอยก็จะเก็บ เอาไปดอง เอาไว้กินช่วงหน้าหนาวจ้ะ เป็นพุ่มเลย ฝรั่งบางคนเขาก็กินเป็นนะเพื่อนๆนะ ใส่ถุงไป อย่างนี้จ้ะ กรอบมากจ้ะเก็บ เก็บไป เนี่ยมีแต่ มีแต่ผักเสี้ยนทั้งนั้นจ้ะเนี่ย คือดงผักเสี้ยน เขาเริ่มออกดอก นี่จ้ะนี่ก็ใช่จ้ะเนี่ย จอยก็เก็บดองทุกปีนั่นแหละจ้ะ ลม เสียงแหบเสียงแห้งเพื่อนเลย เป็นหวัดกันช่วงนี้อากาศที่อังกฤษเปลี่ยนแปลงบ่อยจ้ะ นี่ เก็บไปจ้า เราไม่ได้ไปถอนต้นเขาจะแค่เก็บติดยอด เพราะเดี๋ยวเขาออกดอกเขาก็จะร่วงงอกขึ้นเต็มไปหมดอ่ะเพื่อนๆ นี่ จอยก็เก็บได้พอสมควรจ้ะนะ เดี๋ยวจอยก็จะพาเดิน เลาะไปทางนู้นเอาเพื่อนๆเมื่อวานเนี่ยจอยไม่ได้เดินเลาะเนาะเพราะว่าหมามันเยอะ นะ หมาเยอะเยอะ <coughs> คนก็พาหมาเดินกันจ้ะ นี่ไป จอยจะพาเดินไปทางนี้ <coughs> วันนี้อากาศก็ดีจ้ะช่วงเช้าๆแต่ว่าช่วงบ่ายๆ ฝนจะตกเห็นบอก ดอกอันนี้ก็โอ้สงสารชาวนาชาวไร่เขาเพื่อนๆกินซะเกลี้ยงเลย ในทางที่จอยเดินมาจ้ะ ดู สวนเขาอะ ที่โรงเรียนจอยก็มีรถมาจอดสามคันจ้ะเพราะว่า ช่วงนี้เด็ก เขาก็มาโรงเรียนกันอยู่จ้ะมาอยู่ อยู่โรงเรียนนี่ ฝากอะจ้ะนะฝากเหมือนว่าฝากให้ให้อยู่ช่วงเรียนปิดเทอมอย่างเงี้ย เหมือนพ่อแม่ไม่สามารถหยุดงานได้ เขาก็มาทิ้งไว้ที่โรงเรียนนี่แหละจ้ะ ทิ้งตั้งแต่แปดโมงครึ่งยันหกโมงเย็นนะจ้ะ โรงเรียนก็ปิดเทอมช่วงอีสเตอร์สองอาทิตย์จะแต่แต่ว่าจอยก็ยังทำงานอยู่นะ จอยจะมาทำวัน พุธพฤหัส อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็ อังคารพุธพฤหัสจ้ะ วันนี้ก็วันหยุดจอย จอยก็จะเดินหา เก็บผักเสี้ยนนี่แหละ เอาไปแค่นิดเดียวพอจอยไม่ดองเยอะปีนี้เพื่อนๆ ดองเฉพาะว่า กินคนเดียวอะ ไป กลับบ้านกัน เดี๋ยวจอย ไปถึงบ้านเดี๋ยวจอยให้ดูนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้จะถึงถนนใหญ่แล้วรถรู้สึกจะวิ่งเยอะละ มันหนวกหูไง ถึงบ้านแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่ผักเสี้ยนที่ได้มา ผักเสี้ยนฝรั่ง จอยต้องตากแดดก่อนนะเพื่อนๆนะ ให้มันแบบว่าให้มันเหี่ยวก่อนจ้ะ ถ้าไม่ตากแดดเนี่ยเอาไปคั้นมันจะหัก มันจะมุ่นอ่ะเพื่อนๆ มันจะเละอ่ะนะ จอยต้องเอามาผึ่งแดดผึ่งลมให้มันเหี่ยว ก็เยอะอยู่จ้ะนะ แต่ว่าจอยเก็บมาแค่นี้ ตรงนี้ปลอดภัยแน่จ้ะ ไม่มี ไอ้พวก ฉี่ ฉี่หมาจ้ะ ถาดใส่ เอาถาดมาใส่อย่างเงี้ย แล้วก็ตากลม ผึ่งไว้สักวัน สักวันหนึ่งจะพอให้ใบเขาเหี่ยวๆ แล้วค่อยเอาไปคั้น มันเป็นวัชพืชนะเพื่อนๆนะ จะจะบอกไว้ ผักพวกนี้เป็นวัชพืช เพราะว่า มันขึ้นไปทั่วจ้ะนะ แล้วเขาก็ เขาก็ตัดทิ้งกันเยอะแยะจ้ะนะ เราไม่ได้ไปทำลายธรรมชาติเขานะ อันนี้มันเป็นวัชพืช มันอยู่ในหมวดหมู่ ของพวกกระเทียมป่าจ้ะนะ อันนี้เขาเรียก garlic garlic mustard จ้ะนะ นั่นแหละ garlic mustard มันก็จะมีเวียวไอ้ว่าไอ้ที่ว่าไอ้ garlic อีกแบบหนึ่งที่ว่าให้ดูอะกระเทียมป่าอีกแบบหนึ่งอันนั้นก็ก็อยู่ในหมวดหมู่กระเทียมเหมือนกันจากกระเทียมแต่คนละสายพันธุ์ นะ คือที่นี่เขาก็ ฝรั่งบางคนเขาก็กินกันนะเพื่อนๆนะฝรั่งคนไหนที่เขารู้จักเกี่ยวกับพวก ผักป่าดอกไม้ป่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกินกัน นะก็มีคนที่ว่ารุ่นใหม่ศึกษาเขาก็กินกันอยู่จ้ะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละบางคนก็รู้จักกิน ผักป่าบางคนก็ไม่รู้จักกินอ่ะเนาะ จอยเอาให้ดู เห็นเยอะๆอย่างนี้พอเอาเอาไปดองนะเอาไปคั้นเอาไปดองแล้วได้นิดเดียวนะเพื่อนๆนะไม่ได้เยอะอย่างที่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าตอนที่เราไปคั้นอ่ะ มันมันเหี่ยวเนาะ มันเหี่ยวมันยุบลงอะจ้ะ <coughs> นี่จะได้มาถาดเบ้อเร่อเลย จอยก็จะดองของจอยทุกปี ทุกปีจริงๆเพื่อนเนี่ยเห็นไหม ร่วงร่วง ใบมันก็ จอยจะเอาใบมันทิ้งเพื่อนๆใบมันก็ดองได้แต่จอยจะเอามันเยอะเกินไปไง ไปเอาใบมันทิ้ง เห็นไหม กองท่วมหัวแล้ว <laughs> กองท่วมหัวเลยเพื่อนๆดู ก้านอวบๆเลยจ้ะเนี่ย เขาก็จะประมาณนี้ ให้ดูให้เพื่อนๆดูใกล้ๆไง เดี๋ยวจะมองไม่เห็นกัน อันนี้จอยก็เช็ดละ จอยก็จะผึ่งไว้บนตรงนี้ละจ้ะ เอาใบไหนด่างๆออก ก้านมันจะกรอบหวานมาก รสชาติมันอร่อยกว่าผักเสี้ยนบ้านเรานะเพื่อนๆนะ เพราะว่าผักเสี้ยนบ้านเราอ่ะ มันจะเหนียวนะ แต่ผักเสี้ยนฝรั่งเนี่ย Garlic ไม้เนี่ย มันจะกรอบจะกรอบหวานกลิ่นกระเทียมจะกลิ่นหอมของกระเทียมอ่อนๆอ่ะจ้ะไม่ไม่กลิ่นแรงเหมือนเอกระเทียมป่าที่ว่าจอยพาไปดูเนาะเพราะอันนั้นนะจอยก็เมื่อก่อนก็กินอยู่จ้ะแต่ว่ากลิ่นมันแรงไงเพื่อนๆจอยก็ไม่ค่อยกินละ เดี๋ยวจอยจะขอตัวทำก่อนจ้ะเพื่อนๆนะ มันคลิปมันจะยาว โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย